เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายบ่อยๆ แต่ไม่ใช่ปัญหา เรื่องของการงานสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ เริ่มฉายแววความสำเร็จแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ยิ่งนานวันยิ่งรักกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับเพื่อน เพราะเพื่อนเป็นพ่อสื่อพ่อชัก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์ มีเกณฑ์มีเงินหมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นทั้งนั้น เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะทำงานหนักกว่าหน้าที่บ่อยครั้ง จะต้องทำงานล่วงหน้า ขอให้คุณอดทนและสู้ต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี จริงจังกับความสัมพันธ์รักมากขึ้น ไม่ใช่รักเล่นๆเหมือนที่ผ่านมา ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายมาก แต่ไม่ถึงขั้นต้องลำบาก เรื่องของการงานเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมแผนสำรองในการทำงานเอาไว้ เพราะอะไรก็ไม่แน่นอนทั้งนั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เข้าใจตรงกันเสมอที่ผ่านมา คุณและคนรักต้องเจออุปสรรคด้วยกันมามากมาย ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้ครองโสดต่อไป สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน การเงินของคุณหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายจุกจิก ทางที่ดีควรวางแผนการเงินให้รัดกุมกว่านี้ เรื่องของการงานแม้ว่าตอนนี้คุณจะมีอะไรมากมายที่จะต้องกังวล แต่สุดท้ายการวางแผนของคุณก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี หากทำงานร่วมกับคนหมู่มากก็จะดีมากๆส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับคนต่างวัยในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินควรรักษาเสถียรภาพทางการเงินให้ดี ยังไม่เหมาะสมในเรื่องของการลงทุนเลย เรื่องของการงานจะต้องทำงานหนักภายใต้ความกดดันผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาคาดหวังกับผลงานของคุณมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่เคยมองใครเลยส่วนคนโสดมีโอกาสได้เปลี่ยนจากมิตรภาพเป็นคนรักในที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีโอกาสจะได้ลาภเป็นสิ่งที่ดีในช่วงนี้ และอาจจะมีคนเลี้ยงข้าวหรือให้ของขวัญอะไรมากมายจากการทำงาน เรื่องของการงานแม้ว่าคุณจะทุกข์อยู่ลึกๆก็สามารถที่จะทำงานได้เรื่อยๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักดีไม่มีปัญหาใดๆ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่และดูอบอุ่นเอามากๆ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะทำงานแบบเหมือนลืมจิตวิญญาณเอาไว้ที่บ้าน เพราะอาจจะเกิดอาการเบื่อหน่ายในการทำงาน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์รักลงตัวแน่นแฟ้น ส่วนคนโสดยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามาจะใช่หรือเปล่ายังไม่รู้ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ